หูป่าอีพ่อของฉันซึ่งก็คือปู่ทวดของแกหูฉางโซ เป็นช่างไม้ในตำบลฉางเลอ เป็นคนซื่อสัตย์ฝีมือดีไม่มีที่ติแต่มีอย่างหนึ่งคือไม่เคยช่วยคนทำโลงศพเลยเพราะเขาร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เกิดถ้าไปเกี่ยวข้องกับงานศพพวกวิญญาณก็จะตามรังควานเขา แต่คนเราน่ะ ต้องมีช่วงเวลาที่แหกกฎกันบ้าง ท่านคือช่างไม้หูแห่งตำบลฉางเล่อหรือ นายท่านของข้า ตายยังไม่คาดคิด เหลือแค่ร่างกาย ไม่มีหัว ที่ข้าเชิญท่านมาเพราะข้าอยากให้แกะสลักศีรษะให้นายท่านของพวกเราหน่อยตอนงานศพ อย่างไรก็ต้องมีร่างครบถ้วนเมื่อเสร็จเรื่องแล้วจะต้องมีรางวัลใหญ่ให้แน่
เยอะ
ช่างไม้หู เริ่มกันเถอะ
ได้เงินไม่เลือกเจ้าของ งานครั้งนี้ถึงแม้จะโชคร้ายแต่ถ้าทำได้ดีก็ถือว่าได้ทำบุญไปด้วย ภาพเหมือนของนายท่านหาวนี้แปลกประหลาด แต่ก็พูดไม่ถูกว่าประหลาดตรงไหน หวังเพียงว่าจะไม่ผิดต่อเถ้าแก่ทำงานเอาเงินแล้วรีบไปซะ
ช่างไม้หู ได้เวลาจัดงานศพแล้วขอรับ ท่านเซียนโปรดประทานพร รุ่นลูกเจริญรุ่งเรืองทุลีสู่ทุลี เดินทางสายกลาง ทุกเรื่องจะต้องมีวันจบลงเชิญช่างไม้หูนำหัวของนายท่านกลับคืนสู่ตำแหน่งด้วยเถอะ
ท่านพ่อบ้าน ภรรยาข้าใกล้จะคลอดแล้วเสียเวลาไม่ได้จริงๆ ค่าแรงนี้ท่านว่า
ท่านกินข้าวงานศพแล้วค่อยไปยังทันอยู่ ท่านไม่ต้องเกรงใจ กินเถอะ กินสิ ลำบากช่างไม้หูแล้วตระกูลห่าวซาบซึ้งบุญคุณท่านกับทุกคน วัดเซียน
นี่จะคลอดแล้วหรือ
ช่างไม้หูนี่สมควรตายจริงๆเจ้าไปไหนมาข้าทำคลอดให้เด็กคนอื่นมาครึ่งชีวิตไม่เคยเห็นใครที่ทำคลอดเด็กแล้วขาออกมาก่อนเลย
ท่านย่าชุน ตระกูลหูต้องพึ่งท่านแล้ว
เดี๋ยวก็ออกมาแล้วออกแรงหน่อย ออกแรง เป็นลูกผู้ชายเจ้าเนี่ยมีวาสนาแล้วตระกูลหูมีทายาทแล้ว
คืนนี้พระจันทร์กระจ่างดาวมงคลส่องแสงสว่างเกิดจ้าบอลพนันจบชิงแห่งนี้ไม่ช้าก็เร็วต้อง
นายนี่เชื่อฟังยิ่งกว่าหมาซะอีกนะเนี่ยได้หลังจากเรื่องสำเร็จฉันจะให้คากิกับนายนะ
ชายหู
ชนะทุกทิศ
ตรงเวลามากเลยเนอะ
อ๋อเท่าแก่หวัง เวลาไม่รอท่ารีบลงมาเล่นเถอะ
นั่นสิ
ลงมาเล่นเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ
เร็วๆ
ใช่เลยเองเธอจะเห็นฝีมือโอ้ยโหเต็มเลย
เงินโฉนดบ้านโฉนดที่ดิน
ได้
บ้านมาเล่นเลย
ในกระเป๋าคุณมีเท่าไหร่ผมก็จะพนันกับคุณเท่านั้นวันนี้เรามาพนันกันจนถึงเที่ยงคืนไปเลย
ได้ ใจนักเลงดี ทูบดับ ก็คือเที่ยงคืนเป็นตายแล้วแต่ลิขิตความร่ำรวยขึ้นอยู่กับสวรรค์
ดี
เขย่าต่อไปเขย่าต่อไป
ชั่วร้ายก็ต้องมีข้อห้ามพรุ่งนี้วันที่ 14 กรกฎาคมจำไว้ว่าต้องพนันไม่เกินเที่ยงคืนเกินเที่ยงคืนไปจะเป็นเทศกาลผีเมื่อถึงเวลาประตูผีเปิดวิญญาณในลูกเต๋ามนุษย์ จะมาเอาชีวิตคุณ
ดูซิว่าจะออกอะไรก้มดูส่องดูซิจะออกอะไร ส่องดูหน่อย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย5 3 อันนี่มันไม่ต่ำเลยนะเนี่ยโอ้โห จะสู้เขาไหวไหมเนี่ย
โอ้โห6 3 อัน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ทำได้ยังไงอ่ะ
ข้าอึ้งข้าแทงฝั่งนี้
ที่แพ้ทุกวันบ้างเอาไหม
คือว่าเท่าแก่หวัง เอาแบบนี้ดีกว่า พวกเราเนี่ยเล่นใหญ่สักตาตัดสินแพ้ชนะในรอบเดียวเป็นยังไงอะฮะ
ได้สิ ถ้าแพ้แบบนี้ต่อไป บ่อนพนันของผมก็ไม่ต้องเปิดแล้ว ถ้างั้น ผมจะเล่นกับคุณชายหูให้สะใจไปเลย ดี
สูงแล้วเนี่ยสูง สูงแน่ๆสูง
สูง
สูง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 
สูงสูง
สูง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  สูงแน่ๆสูงสูงสูง สูงสูงสูง สูง สูง
สูง
ถอยเลยสิถอยเลย
ถอยสิถอยสิ
ถอยเลยสิชักช้าอยู่ได้
ถอยเลย
รีบถอยสิ
เลยเลย
นานแล้วเนี่ย
ถอยเลยสิ
เร็วๆสิ
ทำไมไม่เปิดแล้ว
ถอยสิ ลีลาจังเว้ย
จำไว้ว่าพนันไม่เกินเที่ยงคืนเกินเที่ยงคืนไปจะเป็นเทศกาลผีถึงเวลาประตูนรกเปิด
เที่ยงคืนแล้ว ถ้าแพ้พนัน ก็ไปกับฉันเถอะ
เป็นอะไรอะไรมันจะถอยเนี่ยฮะ
อะไรอยู่ล่ะเฮ้ย
ลีลาเหลือเกินเร็ว
นานเหลือเกิน
เร็วเข้าสิลีลา
ว้าย
โอ้เครียดเกินโอ้ยเต็มหน้าข้าเลย มันจะเครียดอะไรขนาดนั้น ทอยลูกเต๋า
ตายสิ น่าเกลียด
ลูกเต๋าอะไรของมันวะน่ะโอ้โหต่ำต่ำเตี้ยเลยดูสิต่ำต่ำเจ้ารอดแล้ว
เปิดเลย
เปิดเลย
ชนะแล้วเนี่ย
เปิดซิ
เปิดอะไรเลย
เปิดซินั่งลุ้นอยู่เนี่ย
เป็นไง
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
หายไปไหน
ทำไมเป็นผมแบบเนี้ย
โอ้โห
แล้ว
ยังไง
ไหนแต้ม
อะไรกันแบบเนี้ย
เฮ้ยไม่มีแต้มดิ
แตก
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะแปลกจังทำไมไม่มีแต้มล่ะ
ฉันก็งงเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวอย่างงี้ยังไง
ชนะเฉย ต่ำก็ไม่มีแต้มเลยเพราะว่าลูกเต๋าหาย
เห็นผลกันชัดๆแล้วว่าใครชนะ
คุณน้า หลานชายน้ามาเยี่ยมนานแล้ว เปิดประตู
เจ้าเด็กเวรยังจะกล้ามาอีก เจ้าเด็กเวรนี่จะทำอะไรทรัพย์สินมากมายของตระกูลหู ถูกแกเอาไปพนันไม่เหลือแม้แต่แดงเดียวฉันจะตีแกให้ตายเลย
คืออะไรน้าติดหนี้บ้านผม1,000 ตำลึงน้าคืนผมก่อนมาเลย
โอ้พ่อของแกฝากเงินไว้ที่ฉัน เราสองคนตกลงกันไว้แล้วถ้าแกหาภรรยาไม่ได้แกจะไม่ได้เงินนี้แม้แต่แดงเดียวใส่หัวไป
เดี๋ยวสิ จางเตอไฉจางเตอไฉ นี่มันสัญญาบ้าบออะไรเนี่ย ทำแบบนี้ผมไปตายซะยังจะดีกว่า
เฮ้ย ใส่หัวไป
คิดว่าผมไปขอทานงั้นเหรอฮะ อุ้ย แค่เหรียญเดียว คิดว่าผมอยากได้หรือไงอ่ะ เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์มีการค้าขายมาแล้ว ผมต้องการเจ้าสาว ยิ่งมีความสุขยิ่งดีต้องเหมือนเป็นคนยิ่งกว่าคนเป็นนะ
คุณชายพูดเรื่องตลกเก่งจริงๆคุณชาย ระวังหุ่นกระดาษนี้ จะมีชีวิตจริงๆนะ
คุณนะ
เจ้าเด็กบ้าแค่วันเดียวแกก็หาภรรยาได้เหรอ
คุณนะ เงินนั่นน้าว่าจะให้ได้
ฉันยังไม่เห็นคนเลยเงินเงินเงินแกนี่รู้จักแต่เงินนะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ คุณนะไม่ใช่ เธอเป็นหวัดกำลังพักผ่อนอยู่ ผมกลัวว่าน้าเข้าไปดูแล้วเธอจะแพร่เชื้อให้เอาแบบนี้รออีก2 วันเธอหายดีแล้วผมจะพาเธอไปเยี่ยมถึงบ้านวันนี้ที่ผมให้น้ามาก็เพื่อให้น้าวางใจว่าหลานชายคนนี้เชื่อถือได้ดังนั้นเงินนั่น น้าจะ
เฮ้ยเหลวไหลเป็นหวัดจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กก็ได้ฉันก็ยิ่งต้องไปดู
เฮ้ยน้า ชายหญิงไม่เหมือนกันเธอเป็นผู้หญิงนอนอยู่ตรงนี้น้าเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ไม่สะดวกจริงๆ
หูกัวหัวถ้าวันนี้แกยังเล่นลูกไม้กับฉันอีกเชื่อไหมว่าฉันจะตบแกให้ตายเลย โอ้
กัวหัว อาการป่วยของฉันไม่เป็นไร รีบให้คุณน้านั่งลงเถอะ
โอ้ย
น้าอายุมากแล้วอย่ากินเยอะเลย
ปกติฉันก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนี้อาหารวันนี้อร่อยมากจริงๆ
อย่ากินอีกเลยนะ
ถ้าน้ารู้สึกว่าอร่อย ก็กินให้เยอะหน่อย ถือว่าเราสามีภรรยากตัญญูต่อคุณ
โอ้ย อีกไม่กี่วัน ก็จะเป็นวันเกิดของเจ้าเด็กบ้านี่แล้ว เขาดื้อรั้นตั้งแต่เด็กไม่ยอมแต่งงานวันนี้ พวกเธอเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ถือว่าฉันไม่ผิดต่อพ่อแม่ที่ตายไปของเขาแล้ว
กัวหัวผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ ก็ถือว่าแก้ไขความผิดในอดีตแล้ว พวกเราสองคน ตั้งใจว่าจะไปจากตำบลฉางเล่อไปพึ่งพาอาศัยบ้านแม่ฉัน น่าเสียดาย ที่รวบรวมค่าเดินทางไม่ได้ ถึงได้ต้องรบกวนคุณนา
เฮ้ยไม่รบกวนไม่รบกวนเลย นี่ เฮ้ย ต้องให้ภรรยาเป็นคนดูแลครอบครัว บ้านพวกเราก็ป้าสะใภ้เธอนั่นแหละที่เป็นใหญ่หลานสะใภ้ช่วยพวกเราดูแลเจ้าเด็กเสเพลของตระกูลหูด้วย
คุณน้าวางใจได้ เขาหนีไม่พ้นเงื้อมมือฉันแน่
<laughs> วันนี้ก็ดึกมากแล้วฉันก็กินอิ่มแล้วไปก่อนนะ
น้า อย่าเพิ่งไปผมอยากให้น้าไปเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องมาไม่อยากให้ฉันไปเลยหลานสะใภ้ยังป่วยอยู่
น้าครับน้าครับ
ฉันเห็นคุณน่าสงสาร ถึงได้ยื่นมือช่วย คุณก็ไม่ใช่คนเลว เราสองคนมาทำให้เป็นเรื่องจริงแต่งงานกันเถอะ
คนกับผีต่างกัน เราสองคนเป็นสามีภรรยากันไม่ได้จริงๆเฮ้ย
อืม
เอาแล้วไง
ชีวิตคนเรา สนใจแต่ความสุขตรงหน้า ผ่านคืนนี้ไป พวกเราก็เป็นสามีภรรยากันจริงๆแล้ว ฉันหวังดีช่วยคุณแก้ปัญหา แต่คุณกลับเนรคุณ
ไม่ใช่ ผมกับคุณไม่มีความแค้นต่อกัน ผมแค่อยากเอาเงินของตัวเองคืนทำไมคุณต้องทำให้ผมลำบากใจด้วย
เงินแค่นี้ไม่เห็นจะเท่าไหร่ ป่าช้าที่สือซานหลี่ผู้มีโลงศพสีแดงอยู่ หากคุณกล้ามา อัญมณีเงินทองในนั้น ก็จะเป็นของคุณทั้งหมด
เอาเงินของฉันเงินของฉัน เอ้ย นี่มันชั่วร้ายเกินไปแล้วนะ